หลังจากที่อาร์เนอร์ สล็อตพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุมทีม ซึ่งแน่นอนว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้จัดการทีมคนใหม่ และในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกมาได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีม ซึ่งจะมีใครบ้าง วันนี้จ่าฝูงจะพาทุกคนไปชมกันครับ คนแรก โชเซ่ มูรินโญ่ ยอดกุนซือชาวโปรตุเกส หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับปอร์โต้ ก็เข้ามารับงานคุมทัพสิงห์บลูเมื่อฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า โดย The Special One พาเชลซีจากทีมรองแชมป์กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ เพียงฤดูกาลแรกเขาก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ทันที พร้อมทำสถิติสุดโหด เก็บแต้มได้มากถึง เก้าสิบห้า แต้ม และเสียประตูเพียง สิบห้า ประตูตลอดทั้งฤดูกาล แถมยังพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพมาครองได้อีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเชลซีในฐานะยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง คนที่สอง คาร์โล อันเชลอตติ ยอดกุนซือชาวอิตาลี เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันเก้า และพาทีมกลับขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์ได้ทันที โดยซีซั่น สองพันเก้า สองพันสิบ เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการทำประตูมากถึง หนึ่งร้อยสาม ประตู ซึ่งเป็นสถิติการยิงประตูที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร โดยฤดูกาลดังกล่าว อันเช่ยังพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพกลายเป็นดับเบิลแชมป์ได้อีกด้วย และนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่แฟนสิงห์บลูจะไม่มีวันลืม คนที่สาม มานูเอล เปเยกินี กุนซือชาวชิลี ที่ผ่านการคุมทีมในลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริด บียาร์เรอัล และมาลากามาแล้ว เขาเลือกมาหาประสบการณ์ใหม่ที่ลีกอังกฤษด้วยการเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม ซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เปเยกินีพาแมนเชสเตอร์ซิตี้เบียดลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลก่อนที่จะพลิกแซงคว้าแชมป์ลีกมาได้สำเร็จในช่วงท้ายฤดูกาลและพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพมาได้อีกด้วยในฤดูกาลนั้น คนที่สี่ อันโตนิโอ คอนเต้ อีกหนึ่งกุนซือชาวอิตาลีเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก โดยในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ทัพสิงห์บลูออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนัก ชนะได้เพียง สาม เกมจาก หก เกมแรกในลีก แต่หลังจากนั้นเครื่องเริ่มติดและจบลงด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยเก็บชัยชนะได้มากถึง สามสิบ นัด มี เก้าสิบสาม คะแนน แต่ก็แอบน่าเสียดายที่ฤดูกาลนั้นพลาดดับเบิลแชมป์เพราะแพ้ให้กับอาร์เซนอลในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพ และคนที่ห้า อาร์เนอร์ สล็อต กุนซือชาวดัตช์ที่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลต่อจากยอดกุนซืออย่างเยอร์เกน คล็อป เขาเข้ามาพร้อมกับคำถาม คำวิจารณ์ และความคาดหวังมากมาย หลายคนมองว่าเขาน่าจะต้องใช้เวลาหลายฤดูกาลกว่าจะพาลิเวอร์พูลกลับมามีชื่อลุ้นแชมป์อีกครั้ง แต่สล็อตก็ทำให้ทุกคนต้องคิดทบทวนใหม่ และทำให้เห็นแล้วว่าเขามีดีพอที่จะสานงานต่อจากคล็อปและทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมได้ ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีม และถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตกรอบบอลถ้วยทั้งหมด แต่เพียงแค่แชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงจะเพียงพอแล้วสำหรับการยืนยันว่าอาร์เนอร์ สล็อตคือคนที่เหมาะสมที่สุดในการพาลิเวอร์พูลยุคใหม่ก้าวต่อไปข้างหน้า และนี่อาจไม่ใช่การสานต่อความสำเร็จจากคล็อปแต่อาจเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า กุนซือที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีม ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องฝีมือเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนถึงคาแรคเตอร์ วิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำที่สามารถสร้าง Impact กับทีมได้ในเวลาอันสั้น และพวกเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่ากุนซือที่ใช่ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเสมอไป และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าฝูงไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ